อยากแค่เชียร์90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่เละตุ้มเป๊ะ น้าคนขับบอกเกือบติด อันนี้นะแกบอกว่าจริงๆเมื่อ สักครู่คลิปก่อนตากล้องพูดผิดนะคะ น้าแกใส่สองเพลานะคะเพลาเดียวไม่ได้เพลาเดียวคุยหนักกว่าแกบอกอย่างนี้ต้องใส่สองเพลา มันจะไม่คุยเยอะ ตากล้องเข้าใจผิดนะคะเมื่อกี้นึกว่าน้าแกใส่เพลาเดียวอยู่ สองเพลานะคะ อันนี้ฝั่งนี้ค่ะอย่างที่บอกว่า เละ ถ้าจริงๆเราไม่อยากทำนะคะไม่อยากทำเลยแต่ว่าอันนี้คือเจ้าของสวนกับ ผู้จัดการกับเจ้าของสวนเขาโอเค โทรหาแล้วโทรคุยแล้ว ว่าจะเว้นไว้นะคะเนี่ยแล้วซอยก็ยังไม่ซอยให้ก่อนนะคะต้องรอถ้าแล้งก่อนวันสองวันเดี๋ยวซอยให้ เพราะว่าถ้าซอยจะเละ ที่น้ำมันขังเฉพาะช่วงนี้เละอะ ข้างบนนู้นไม่ค่อยเท่าไหร่มันก็ยังเละๆลื่นๆอยู่แต่ว่ามันไม่ได้เละตุ้มเป๊ะขนาดนี้ อันนี้ก็คือ นี่แหละตากล้องเห็นอาการแล้วบอกเฮ้ยนะอย่าทำเลยเละ ไม่มันไม่ดีอ่ะไม่อยากทำอะค่ะ แต่น้าก็บอกเดี๋ยว แกไปตัดข้างบนนู้นเราบอกแล้วถ้างั้นเดี๋ยวเราโทรหาผู้จัดการก่อนละกันเจ้าของสวนก่อนละกันว่ามันเละข้างบนนี้จะเว้นไว้ก่อน แล้งๆก่อนค่อยมาทำให้ ก็โทรไปนะผู้จัดการถามว่าเละเยอะไหมเละตรงไหนบอกว่าข้างหลังค่ะข้างหลัง น้ำมันขังอยู่ข้างหลังเนี่ย แกบอกถ้าไม่เลอะไม่เยอะก็ทำไปเลย ไม่เป็นไร แกบอกอย่างเงี้ย มันถ้าเว้นไว้มันก็เหลือนิดเดียวใช่ไหมล่ะแกบอก อย่าเลยแกบอกทำไปเถอะไม่ต้องเสียเวลาอยู่ แกโอเคเราก็โอเคค่ะทั้งที่ใจจริงๆคือ ว้าย เนี่ยดู ใจจริงๆนะ ไม่ดีไม่ชอบ แต่นั่นแหละเจ้าของเขาโอเคเราก็ ทำไปค่ะ จบ อันนี้ไม่ใช่ทำเอง ตัดสินใจทำเองโดยอัตโนมัตินะคะคือ โทรถามเขาแล้ว เขาไม่เป็นไร เขารับได้เขาไม่ถืออะไรเงี้ย เขาอนุญาต เขาบอกว่ามันไม่เยอะแล้วก็ทำไปเถอะถ้าเว้นไว้ก็มันเหลือนิดเดียวแกก็แบบเดี๋ยวเรา มานี่เรากล่าวว่าถ้าเกิดว่าไว้ให้มันแห้งตอนเราซอยแล้วค่อยมาทำให้ก็ได้ โอ้ยโทษโอ้ยยืนผิดด้าน อันนี้นะแกใส่สองเพลานะคะสองเพลา จริงๆถ้าไว้ให้มันแห้งก็ไม่รู้อีก เมื่อไหร่นะ กว่ามันจะแห้ง แต่ในเมื่อเขาโอเคเราก็ ทำไป นิดเดียว แต่ซอยอะซอยไม่ได้อยู่แล้วค่ะถ้าซอยมันจะเละเยอะกว่านี้ ทั้ง สวนนั่นแหละแต่อันนี้เรื่องซอยก็คุยกันแล้วด้วยก็บอกว่า ซอยนี้เดี๋ยวให้มันแห้งกว่านี้สักนิดก่อนเดี๋ยววันสองวันค่อยมาลงให้นะคะค่อยมาซอยให้แกบอกโอเคไม่เป็นไร แต่ตัดก็ตัดในสวนก็ตัดให้หมดไปเลยไหนๆก็ไหนๆละนี่ ข้างหลังนะคะ จริงๆเขาแค่ไม่กี่โซหรอกที่เละหนึ่งสอง แล้วช่วงหัวไอ้ช่วงท้ายนี่เอง ลุงคนตัดยางแปลงนี้แกบอกเดี๋ยว ตอนบ่ายๆแกจะมาเบิกยาง เบิกยางนี่เขาเบิกตอนกลางวันได้นะคะเบิกได้ทั้งวันแหละคือเปิดหน้ามาเปิดแบบไม่ใช่หน้าใหม่เบิกแบบ รอบใหม่อะไรอย่างนี้ แต่ถ้าตัดยางนี่คือเขาตัดช่วงหัวค่ำกัน อันนี้ใช้โลนะคะ ช้าขนาดนี้น่าจะโล3ไปแล้ว โล4 3โลอะไรไม่รู้ เพราะว่าเละ เนี่ยค่ะช่วงข้างบนนั่นน่ะไม่เละเท่าไหร่มันเป็นร่องรอยตัวยักษ์อยู่ดินตรงนี้ก็ มันดีอย่างดินตรงนี้คือมันเละแต่หน้าดินข้างบนอ่ะข้างล่างมันแข็งนะคะมันก็เลยแบบไม่อะไรมากมาย แค่นี้ก็พอข้างหลังนู้น ลม ถ้าเป็นสวนอื่นนี่ไม่ได้นะคะ เราลงร่องเดียวเราก็กลับแล้ว แค่แบบเนี้ย เราก็ให้นากลับแล้วนะคะถ้าสวนอื่น ไม่โทรถามด้วยเพราะว่าเรารู้ว่ามันไม่ได้แน่สวนอื่นเขาแต่สวนนี้คือ โทรถามนิดนึง เขารู้แล้วล่ะค่ะว่าเขาอะไม่ว่าหรอกเขาให้เราลงแน่อะไรเงี้ยเพราะเขาบอกว่าถึงฝนจะตกจะเละอะไรเขาก็ไม่ว่าหรอกให้ลงแต่ว่านั่นแหละเราต้องถามก่อนสักหน่อยนึง เผื่อเขาเปลี่ยนใจ แต่ถ้าเป็นสวนอื่นนะโอ้ยนิดเดียวไม่เอาละ เนี่ยสวนอื่นนะคะ ฝนแรงแบบเนี้ยทำไม่ได้อะ สวนเขาเละ ส่วนนี้คือสบายสบายค่ะอะไรก็ได้ให้แบบว่า หญ้าไม่รกมากให้คนงานเขาเบิกยางตัดยางได้ โอ้ ฉูดดีเหลือเกิน จริงๆถ้ายืนฝั่งนู้นฉูดกว่านี้อีกอันนี้ก็โสดไม่ยาวมากโสดจะสั้นนะคะ จริงๆเหลือก็ไม่กี่โสดแล้วแหละ ฝั่งนี้เราเหลือข้ามไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็จะเละเหมือนกัน มันจะมีช่วงตรงกลางๆเนี่ยค่ะที่ไม่เละมันจะแข็งอยู่ ช่วง ริมฝั่งนี้ก็ฝั่งนู้น ข้างสวนนะคะข้างแดนแล้วก็ข้างหลังฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็รู้สึกแต่ข้างแดนนู้นเลยมันจะเป็นที่ต่ำจะเละเหมือนกัน แต่ฝั่งนู้นอ่ะ ดินข้างบนมัน ไม่ใช่แข็งแบบนี้นะ มันจะเป็นเทือกเลยฝั่งนู้นน่ากลัว ถ้าจะจมอ่ะก็จะจมฝั่งนู้นแหละ ถ้าไม่ระวังนะแต่ฝั่งนี้ไม่มีอะไรค่ะฝั่งนี้อย่างมากดินหน้าดินเละเฉยๆ น้ำขังหน้าดินเละเฉยๆฝั่งนี้ เดี๋ยวค่อยดูกันช่วงบ่าย ช่วงนี้ก็ให้น้าแกลงฝั่งนี้ก่อน สนุกเลยเจ้ายักษ์กลับบ้านไป ฉีดล้อ โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่T-S 90ขอบคุณที่เพื่อนๆที่กดติดตามนะคะแล้วขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะคะตอนนี้ก็นี่ค่ะไม่มีอะไรละนี่ น้าก็จะเล่นโคลนพาเจ้ายักษ์เล่นโคลนไปอีกสักโคลนนึงโคลนนี้แล้วก็อุ้ยไม่ใช่โคลนเดียวอีกสองโคลน แล้วเดี๋ยวหน้าก็จะ ไอ้นี่ละ คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ